สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ แต่รับรองครับ เผ็ดร้อนแซ่บถึงใจครับกะเพรานี่กะเพราก้านแดงนะเพื่อน ออกร้อนปากครับ แซ่บเมนูนี้เพื่อน เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ผมจะใช้ เอาไปโขลกก่อนนะครับ เอาไปตำมีกระเทียม แล้วก็ดีปลี พริกไทย วันนี้ผมใช้เป็นพริกแห้งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าดีปลีมันจะ ให้รสชาติแบบไหน มันจะหอมแล้วก็จะเผ็ดนะครับ กินแล้วจะออกร้อน วันนี้ผมใช้เป็นแบบเป็นแห้งนะครับ เพราะว่าผมซื้อแบบเป็นแบบแห้งมา จริงๆแล้วถ้าเกิด ที่บ้านใคร ปลูกไว้เป็นใช้เป็น สดก็ได้นะครับ แต่นี้ผมซื้อ เป็นแห้งมาครึ่งโลครับใช้ได้ นานครับ เพราะว่าเราไม่ต้องใส่เยอะครับ แค่3-4อันนี้ก็เผ็ดร้อนนะครับแซ่บถึงใจเอาไว้เวลาแกงเวลาผัดกะเพราเนี่ยได้หมดครับ ทำอาหารป่าเนี่ยอร่อยมาก ตัวนี้ก็จะเป็น พุงปลาช่อนนะครับ อันนี้ผมเอาไปลวกไปแล้วนะ ใช้ว่าลวกไม่ได้ เอาไปต้มมาแล้วครับ ต้มใส่กับ ข่า ตะไคร้นะครับ ประมาณ15นาที ให้มัน ดับกลิ่นคาวนะพุงปลาช่อนนะครับ ครับเดี๋ยวขอตัว ไปโขลกเครื่องแป๊บหนึ่งครับ เผ็ดประมาณไหนเพื่อนๆทำตามที่เราชอบเลยนะครับ แต่พริกไทยกับดีปลีมันออกร้อนเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป อันนี้ใช้พริก แห้ง พริกขี้หนูครับ ตำเครื่องเสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ คั่วให้เครื่องมันหอมนะครับ ทีแรกกะว่า จะใส่ไม่เยอะเยอะเหมือนกันนะครับ พริกแห้งเวลาเราเอามาทำกับข้าวมันก็จะหอมไปอีกแบบนั้นแบบ ชอบครับ ผมชอบนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่า เครื่องหอมแล้วผมก็จะ ใส่ตัวพุงปลาลงไปนะครับ ต่อไปผมจะตามด้วย ซอสตาเขียว ซีอิ๊วหวานดำนะครับ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ ตัดด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเนี่ย อันนี้เราเอาพอคลุกคลิกพอนะครับ เพราะตัวพุงปลามันสุกมาอยู่แล้วนะเพื่อน ก็เลยง่ายครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันเลยครับ หอมมากครับ สีสันเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวลองชิมสักนิดหนึ่งครับ เผ็ดร้อน โอเคครับ เดี๋ยวเติมน้ำปลานิดนึงครับ เพิ่มความเค็มกับความหอม โอ้ ร้อนคอเพื่อน ปิดท้ายด้วยใบกะเพราเลยนะครับ กะเพราเก็บเองอีกแล้วข้างบ้านวันนี้ เมื่อเย็นฝนตก โอ้ พายุ ฟ้าแรงมากครับ นะครับ ปิดไฟเลยครับ เมนูเราง่ายๆอีกแล้วครับ เนี่ยครับ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้ครับ กลิ่นหอมมากเพื่อน นะครับ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟใส่จานกัน ข้าวประมาณนี้พอครับ อาหารเย็นวันนี้ จริงๆ ถ้าเกิดเราทำทานตอนเช้าเนี่ย เพิ่มไข่ดาวไปสักฟองนี่ก็ น่าจะเข้ากันนะเพื่อน กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ได้เวลามาลองชิมแล้วครับ ดีปลีผมตำแค่นี้พอครับ เอาเพราะแบบให้มันบุบๆ แต่รับรองครับ เผ็ดร้อนแซ่บถึงใจครับ กะเพรานี่กะเพราก้านแดงนะเพื่อน เก็บจากข้างบ้านครับ ดกมากครับปีนี้ ถึงเครื่องครับ พุงปลานี่เราเอาไปต้มก่อนนะครับ ไร้กลิ่นคาว ปรุงง่ายนะเมนูนี้นะเพื่อน เพราะตัวพุงปลาเราเอาไปต้มสุกแล้วครับ แล้วก็เติมรสชาติตามที่เราชอบเลยครับ ทานข้าวตรงนิดหนึ่งครับ ติดใจครับ โอ้ย เหงื่อเริ่มไหลแล้วเพื่อน มันออกร้อนนะ เวลากินมันออกร้อนครับ ต้องตามด้วยแตงครับ เผ็ดมากตอนนี้ครับ พริกไทยก็มีให้ความหอมแล้วก็ส่ง จะเพิ่มความร้อน เผ็ดร้อนอยู่แล้วนะ เจอดีปลีเข้าไปอีก พริกแห้งไปอีกเพื่อนๆ กะเพราก้านแดงไปอีก โอ้โห เป็นเมนูที่เข้ากับอากาศวันฝนตกมากครับ ออกร้อนปากครับ แซ่บเมนูนี้เพื่อน ไปครับ เดี๋ยวจะขอตัวไปทานแล้วนะครับ อีกสักคำนึง กินให้เพื่อนๆดู ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ แต่รับรองแซ่บอร่อยถึงใจแน่นอน ลองไปทำทานกันดูนะครับ เราชอบรสชาติไหนเพื่อนๆก็ใส่ตามที่เราชอบเลย ทีแรกอย่าเพิ่งไปปรุงเค็มปรุงหวานเยอะนะครับ มันขาดเหลืออะไรเราค่อยเติมทีหลังได้ เดี๋ยวถ้าเกิดมันเค็มมันหวานมันจะแก้ไม่ได้นะครับ แต่ความเผ็ดเนี่ยระวังหน่อยนะครับ ดีปลีนี่บอกเลยว่าใส่แล้วเวลาไปผัดเครื่องแกงก็ผัดกะเพราเนี่ยมันออกร้อนครับ แต่ก็เป็นเมนูแซ่บอีกเมนูนึง เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทานก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ